ชื่อเดิมหรือชื่อเก่าของจังหวัดอุตรดิตถ์คือพิชัย เมืองอุตรดิตถ์และบางโพท่าอิฐ อุตรดิตถ์แปลว่าเมืองท่าแห่งทิศเหนือ เป็นพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์ มีพื้นที่ราบลุ่มอันเกิดจากดินตะกอนแม่น้ำพัดของแม่น้ำน่าน เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานและทำการเกษตร มีการตั้งถิ่นฐานของแหล่งชุมชนมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ที่มีอายุมากกว่า สองพัน ปี ด้วยตำแหน่งที่ตั้งของอุตรดิตถ์นั้น สามารถเรียกได้ว่าเป็นเมืองรอยต่อทางวัฒนธรรม ทั้งวัฒนธรรมสยามวัฒนธรรมล้านนา และวัฒนธรรมล้านช้าง และมีเมืองโบราณในพื้นที่ถึง สิบสอง เมือง เดิมทีตัวเมืองอุตรดิตถ์ในปัจจุบันนี้เป็นเพียงตำบลชื่อบางโพท่าอิฐ เป็นพื้นที่ท่าน้ำขนถ่ายสินค้าของเมืองพิชัย และถือเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของเมืองพิชัย แต่เพราะบางโพท่าอิฐซึ่งอยู่ริมฝั่งขวาของแม่น้ำน่าน มีความเจริญรวดเร็วเพราะเป็นท่าเรือขนถ่ายสินค้าสำคัญในหัวเมืองฝ่ายเหนือ ดังนั้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ย้ายเมืองหลักมาจากเมืองพิชัยมายังตำบลบางโพท่าอิฐ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ในสมัยรัชกาลที่ หก มีการเปลี่ยนนามเมืองจากพิชัยเป็นเมืองอุตรดิตถ์ ส่วนเมืองพิชัยเดิมให้เรียกว่าเมืองพิชัยเก่า และต่อมาเมืองพิชัยเก่าถูกลดเป็นอำเภอเรียกว่าอำเภอพิชัย ส่วนเมืองอุตรดิตถ์มีความเจริญขึ้น และได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัดในเวลาต่อมา